สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เอ่อวันนี้มาลงน้ำสระว่ายน้ำของเราอีกแล้วนะคะ ที่เอ่อบางแคค่ะ บ้านคุนกัปตันนะคะ เป็นสระขนาดหกคูณสามนะคะหกคูณสามสระ skimmer ค่ะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ วันนี้เพิ่งลงน้ำเลยค่ะ ลูกค้าเติมน้ำนะคะ สระนี้นะคะ ราคา สี่แสนต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ บอกเราได้เลยค่ะ อยากได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ แจ้งเราได้นะคะ แจ้งพี่แอดมินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำราคาให้ดูก่อนนะคะ สระนี้มีจากุซชี่ด้วย เดี๋ยวรันระบบเสร็จนะคะ น้ำใสเดี๋ยวมาเอ่อ ถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ